ฐิสาต้องปรามพอร์ชหัวร้อนระบายโดนเพื่อนหักหลัง เล่นเอาตกอกตกใจไปตามๆกันหลังพระเอกเจ็ดสีพอร์ช ศรัณย์ ศิริลักษณ์โพสต์ข้อความระบายความรู้สึกโดนเพื่อนสนิทที่คบหากันมาตั้งแต่มัธยมหักหลังโกงเงินไปกว่า 20,000 บาท เจ้าตัวบอกเรื่องจำนวนเงินไม่ใช่ประเด็น แต่ที่เป็นเหตุให้หัวร้อนน่ะเพราะมึงคือเพื่อนกูทำแบบนี้ได้ยังไง โดยหนุ่มพอร์ชแคปชั่นเล่ารายละเอียดว่าใครพบเห็นหรือติดต่อได้ช่วยบอกหน่อยครับ มันเป็นเพื่อนผมเอง มันขอซื้อหมวกเสือไปของในเกมแร็กนาร็อก ให้ของไปก่อนแต่ดันหายไปเลย ชื่อคุณโจ้ครับ ตังแค่ 20,000 กว่าบาทไม่ได้อะไร แต่งงว่ามึงเพื่อนกูมึงทำแบบนี้ได้ไง ติดต่อมาหน่อยนะ คือไม่อยากจะแจ้งความนะ หรือมึงลดความตายไปแล้ว งานนี้ทั้งแฟนๆ และเพื่อนในวงการแห่ปลอบใจกันใหญ่ โดยเฉพาะฐิสา วริฏฐิสาที่เข้ามาปรามอารมณ์เดือดพอร์ชบอกว่าเพื่อนใจเย็น